ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรัก 12 ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2568 ค่ะ จะดูตามลัคนาก็ได้ ตามราศีก็ได้ ดาวจันทร์ ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ก็ได้นะคะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ในคลิปนี้ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะเช็คดวงกับกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาโดยตรงก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะกวางเปิดไพ่ไว้ให้แล้วส่วนหนึ่งนะคะใบแรกค่ะ เป็นไพ่ อัศวินถือดาบนะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่สี่เหรียญ แล้วก็ตามด้วยไพ่7เหรียญค่ะ กวางคิดว่าความสัมพันธ์ในคลิปนี้นะคะ ออกแนวแบบไปเรื่อยๆ เฉยๆ เนิบๆนะคะ อย่างคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็อาจจะคุยกันมานานแล้ว 5-6 เดือน บางคนขึ้นหลักปีก็ได้นะคะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเธอกับฉันเป็นอะไรกัน เขาก็อาจจะยังไม่ได้ให้สถานะกับคุณก็ได้นะคะ แต่พอเวลาคุณจะไป ฉันไม่เอาแล้วกับความสัมพันธ์นี้เบื่อมากๆ มันนานแล้วนะคะ พอคุณจะไปเขาก็อาจจะแบบกักคุณไว้ หวงคุณ หึงคุณแบบนี้ก็ได้ ก็ทำให้คุณเกิดความแบบลังเลเนาะ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีนะคะ บางคนที่เป็นความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นแฟนกันนะคะ ก็อาจจะอยู่ในรูปแบบที่ ไปเรื่อยๆค่ะไม่มีการพัฒนาอะไร ไม่มีการพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ได้มีการพัฒนาในเรื่องของความรู้สึกนะคะ บางทีเขาอาจจะยังไม่เคยแนะนำคุณให้กับครอบครัวเขารู้จัก หรือไม่เคยพูดถึงเรื่องราวในชีวิตเขามากนักอย่างเงี้ยค่ะ ก็ออกแนวแบบเป็นแฟนกันโดยที่ไม่รู้จักกันดีเท่าไหร่ คบแบบไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเขาเนี่ยอาจจะมีกำแพงกั้นเนาะ ถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบ ถามอะไรก็เหมือนแบบหวงดูแล้วลึกลับเหลือเกินแบบนี้ก็ได้นะคะ กวางคิดว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ไม่ได้อยู่ในรูปแบบนี้ตั้งแต่แรกหรอก ไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่อัศวินถือดาบเป็นไพ่ธาตุลมเนอะ ในช่วงแรกอะระหว่างคุณกับเขาน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาอย่างรวดเร็วแหละ เขาพยายามเข้าหาคุณพยายามจู่โจมเข้ามา แล้วพอคุณเปิดใจ กลับกลายเป็นความสัมพันธ์ที่เอื่อยเอื่อยเฉยเฉย เนอะมันก็ดูแล้วแปลกๆนิดนึงนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูต่อนะคะ ใบต่อมาค่ะเป็นไพ่2ไม้ค่ะแล้วก็ตามด้วย8ไม้ค่ะ ความสัมพันธ์อาจจะมีระยะทางด้วยก็ได้ค่ะทำให้ความสัมพันธ์มันเลยแบบไปช้านะคะอยู่ไกลกันไม่ได้เจอกันบ่อยก็ทำให้ความรักความหวานฉ่ำการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมันก็ลดน้อยลงไปแบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็ดูห่างๆเนาะนะดังนั้นก็ต้องหาเวลาใส่ใจกันเยอะๆหาเวลาพูดคุยกันเยอะๆนะคะ บางทีไม่ใช่แค่เขานะคะที่มีกำแพงตัวเราเองอาจจะมีกำแพงด้วยก็ได้นะคะเพราะไพ่4เหรียญแล้วก็ไพ่8ไม้เนี่ยมันเป็นไพ่ของการที่เราแบบป้องกันตัวเองปิดกั้นตัวเองเนาะบางทีตัวเราก็ ไม่อยากที่จะให้ความรู้สึกกับเขามากเพราะกลัวอะไรกลัวเจ็บแบบนี้ก็ได้อย่างเงี้ยก็เลยแบบปิดใจนะแต่จะรักทั้งทีเราก็แบบก็รักไปเลยนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นความรักที่ คุยกันผ่านทางออนไลน์ด้วยก็ได้นะคะมันก็ไม่ได้เจอตัวเนอะมันก็ทำให้เป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้ว ไม่ค่อยก้าวหน้านะคะไม่ค่อยประติดประต่อเท่าไหร่บางคนเนี่ยก็อาจจะอยู่ในรูปแบบ เดี๋ยวบล็อกเดี๋ยวไม่บล็อกก็ได้นะ ส่วนใครที่บล็อกกันอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะกวางคิดว่าเดี๋ยวสักพักเขาก็ปลดบล็อกค่ะเพราะว่ามีไพ่ของการพูดคุยกันอยู่นะคะ นะแต่พูดคุยกันก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะ นะคะอย่าใจร้อนนะคะเพราะว่ามีไพ่ อัศวินถือดาบใบแรกนะคะ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันต่อค่ะ ใบต่อมานะคะเป็นไพ่8ถ้วยค่ะ แล้วก็3เหรียญค่ะตามด้วย Temperance ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวราศีธนูก็ได้นะคะดูจากไพ่แล้วนะคะสำหรับใครที่รอรักเก่าเนาะคนคุยเก่าแฟนเก่านะคะหรือว่าคนที่คุณนึกถึงมีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมาค่ะกลับมาเพื่อคุยกลับมาเพื่อเคลียร์ให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะอย่างตอนนี้ถ้าเกิดใครทะเลาะกันนะคะมีการบล็อกกันไปกวางคิดว่าก็มีโอกาสที่เขาจะปลดบล็อกแล้วกลับมาเคลียร์ความสัมพันธ์นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกก็ได้ที่มันแบบค้างคาอยู่นะมันก็จะรู้สึกว่าชัดเจนมากขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่ The Lover ค่ะแล้วก็ตามด้วย Chariot นะคะคนที่คุณคุยอยู่ค่ะอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎด้วยก็ได้ค่ะ เป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็ไพ่ The Sun ค่ะ กวางคิดว่าสุดท้ายนะ ความสัมพันธ์ที่คุณมีอ่ะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรใดๆนะ มันก็ยังคงปรับความเข้าใจกันได้ ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถไปได้เรื่อยๆ ยังสามารถแบบยัง spark กันอยู่อ่ะ ยังถ้ามาพูดคุยกันแบบสันติ ก็ยังรู้สึกว่ายังมีความหวานได้ ยังแบบเพิ่มความรักได้อยู่นะคะ ไม่ถึงขนาดแบบ broken heart อะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ ระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ แล้วก็ไพ่ใบจบมันเป็นไพ่ The Sun เนอะ สุดท้ายแล้วอ่ะตัวคุณจะรู้เองค่ะว่าตัวคุณต้องการอะไร ต้องการจะอยู่ตรงไหน ของความสัมพันธ์นะคะ หรือบางทีค่ะ มันก็อาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกแบบ เห็นชัดเจนมากขึ้นถึงทางออกในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ทางออกนั้นอาจจะเป็นในเรื่องของการพูดคุยกัน หรือว่าทางออกนั้นอาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปก็ได้นะคะนะคุณจะเห็นได้ด้วยตัวเองค่ะ มาดูทิศทางความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ หรือว่าไพ่อยากแนะนำอะไร อยากบอกอะไรก็ให้ไพ่บอกขึ้นมานะคะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่8ไม้ค่ะ Queen of Cup นะคะ แล้วก็7ถ้วยค่ะ ตามด้วย The Moon ค่ะ ความสัมพันธ์ที่ห่างๆกันไปนะคะ กวางคิดว่าคนคนนั้นค่ะ เขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ แล้วก็ตามด้วย Hangman ค่ะ ทิศทางความรักระหว่างคุณกับเขาค่ะ กวางคิดว่ายังคงไปต่อได้นะคะแต่เราก็อาจจะต้องลดความคิดเยอะคิดมากนิดนึงนะคะ เพราะไพ่ทั้ง Queen of Cup ไพ่ The Moon ไพ่ Hangman มันเป็นไพ่ของความคิดเยอะคิดมากทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วคนที่คิดเยอะคิดมากเนี่ย อาจจะเป็นตัวเรา อยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะคะ เขาอาจจะแบบไม่ได้คิดอะไรเลยหลั่นล้าแบบนี้นะคะ กวางคิดว่าเขาคนนี้ค่ะยังอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ เพราะว่ามีไพ่7ไม้ขึ้นมาเนาะเขายังชื่นชมในตัวคุณนะคะ ยังคงคิดถึงคุณอยู่ ยังรู้สึกว่าคุณเนี่ยมีหลายๆอย่าง มีคุณสมบัติหลายๆอย่างที่ยังคงตรงใจเขาอยู่นะคะ นะ มีไพ่ Justice ค่ะ ให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองเลือกนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีความแบบหม่นๆในช่วงนี้ที่แบบคิดเยอะคิดมากนะ ดังนั้นก็ต้องเชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองนะคะ ต่อมาค่ะไพ่6ถ้วยค่ะ มีโอกาสที่คนเก่าๆจะติดต่อกลับมาค่ะ เพราะไพ่ย้ำขึ้นมาหลายรอบแล้วนะคะ นะคนเก่าๆ คนที่คุณนึกถึงนะคะ แล้วก็ไพ่4ดาบคนเก่าๆ คนที่แบบเลิกลากันไปแล้วนะคะ มาดูกันว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เขามองคุณเป็นคนยังไง แล้วก็คิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้เนาะ ใบแรกค่ะเป็นไพ่ Hierophant ค่ะ แล้วก็1ไม้ค่ะ เขามองว่าคุณเป็นผู้ฟังที่ดีนะ เป็นคนที่ให้คำปรึกษาที่ดีด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ Tower ค่ะ แต่ใจร้อนไปหน่อยค่ะ ก็สมกับการเป็นธาตุไฟเนอะราศีสิงห์ก็เป็นธาตุไฟค่ะ แล้วก็ตามด้วย Queen of Wands ค่ะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากสำหรับเขาเนอะ เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการงานดูแลตัวเองนะคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะแบบ มีเซ็กแอปเพีลด้วยนะคะดูแล้วก็เผ็ดร้อนขึ้นมาเลยนะ มีความแซ่บถึงใจอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีไพ่ Judgment ค่ะ เขาก็อยากที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากที่จะดูไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณว่าถ้าใช่ก็คือใช่ อารมณ์ประมาณนี้ถ้าใช่ก็คือใช่นะคะ ดังนั้นนะคะเราก็พยายามที่จะให้เป็นความสบายใจซึ่งกันและกันเนาะนะอย่าไปหาเรื่องกันนะคะ อย่าไปแบบขี้งงขี้งอนอะไรอย่างนี้นะคะต่อมาค่ะเป็นไพ่เด็กถือไม้ค่ะเขารู้สึกถึงความกระตือรือร้นของคุณนะความแบบ energy ความสดใสนะเวลาอยู่กับคุณเนี่ยมันรู้สึกแบบซาบซ่านอะไรประมาณนี้เลยนะคะนะรู้สึกถึงความเด็ก นะคะรู้สึกถึงความเด็กค่ะ กวางขอดูเรื่องของความรู้สึกหน่อยค่ะว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ เมื่อกี้กวางลืมบอกนิดนึงค่ะว่าเขาถามว่าเขาจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ไหมเขาจริงจังนะมีไพ่ Hierophant ขึ้นมาใบแรกเขาจริงจังนะคะ มาดูเรื่องของความรู้สึกกันค่ะมีไพ่2ดาบนะคะ Hermit ค่ะ เด็กถือดาบค่ะ High Priestess นะคะถามว่าชอบคุณไหมนะคะกวางคิดว่าเขาก็ชอบมีความรู้สึกดีๆให้นะคะอยากที่จะค้นหาอยากที่จะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวคุณนะคะมีความหึงมีความ เอาแต่ใจมีความหวงคุณอยู่ด้วยนะคะ แต่ไพ่มันไม่ได้ชัดเจนในเรื่องของความรักไม่รักนะ แต่ว่ามันมีความรู้สึกดีๆให้นะคะมีความหลงไหลในตัวคุณนะ นี่ก็คือเรื่องราวของชาวราศีสิงห์ค่ะคราวนี้เรามาต่อกันด้วยไพ่ข้อความกันค่ะว่าเขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกคุณบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ เขาถามว่าที่ผ่านมาเนี่ย ที่ไม่ได้เจอกันอะคิดถึงกันบ้างไหมนะคะ แล้วเขาก็คิดว่าคุณเนี่ยคือนางฟ้านางสวรรค์ของเขานะคุณคือคนดีในใจของเขาเลยนะคะ นะคะแล้วก็เวลาที่ห่างกันนะคะหรือไปไหนมาไหนเนี่ย เขาก็มักจะนึกถึงคุณอยู่เสมอเลยนะคะ อาจจะพอเจอร้านที่เคยไปทานด้วยกันนะคะก็จะนึกถึงคุณอยู่นะคะหรือบางทีเนี่ยเขาอาจจะไปช้อปปิ้งนะไปเจอเสื้อตัวหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าอุ๊ยอันนี้น่าจะเหมาะกับคุณจังแบบนี้ก็ได้นะคะก็คือนึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะ วางขอไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะณตอนนี้นะคะกวางคิดว่าตัวเขาเนี่ย อ่านข้อความเก่าๆที่เคยคุยกับคุณอยู่นะคะ เขาอยากรู้อยากเข้าใจคุณมากขึ้นนะคะหรือไม่ก็เขาก็รู้สึกคิดถึงคุณแล้วก็อยากที่จะเจอคุณมากๆด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วเรามาดูไพ่นางฟ้ากันดีกว่าค่ะว่านางฟ้าอยากแนะนำอะไรบ้างนะคะ เขาบอกว่า the situation will improve ค่ะก็คือ สถานการณ์หลายๆอย่างที่มันดูแย่ๆในตอนนี้นะคะหรือว่าก่อนหน้านี้นะคะมันจะดีขึ้นนะมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นโดยที่ระยะเวลาคือใกล้ๆนี้ไม่ได้ไกลมากนักนะคะ ก็ตามที่นางฟ้าบอกนะคะวันนี้ก็จบแล้วค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะกวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย